โทรมาแต่เช้าว่าไปวันบรรทัดไปได้ได้ส่งแล้วก็ส่งอีกแม่ว่าไปจับเอาเสียมนี่ออกทงหน้าพุ่นนะแม่นี่ว่ะ
<laughs> ขุดกระปูนดิ
ไปขุดกระปูหาหน่อไม้พุ่นว่ะ
อ่าสบายดีเด้อพวกล่ะเรื่องงาน กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสู่คนเนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องมาพบมาพบกับสาวบุญมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ มามื้อนี้พี่น้อง หากมาทางบ้านน้องอุทัยเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าปีใหม่สงกรานต์ผ่านมาเนาะพี่น้องบ้านนี่ก็คือเป็นมื้อสุดท้าย อยู่ทางบ้านของสาวบุญเนาะมื้อนี้เราก็มีโอกาสได้มาพี่น้องเอ้ยพักสามมื้อพี่น้องเนาะบ่ได้มาออกมาข้างนอกหรือว่ามา ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องอยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะเฮาก็ เป็นปีใหม่ก็เลยพักผ่อนพี่น้องเลย มื้อนี้เฮาก็ได้มาเยี่ยมยามทั้งเฮือนน้องอุทัยบ่ฮู้ว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดพี่น้องเลย เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะจังใดก็ญาพ่อแม่พี่น้องเนาะปีเก่าผ่านไปกับปีใหม่ผ่านเข้ามาพี่น้องเลยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจง สุขภาพเข้มแข็งทุกคู่ทุกคนเนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะที่ว่าปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่เข้ามาก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแยงสุขภาพตัวเองไงเด้ออากาศมันก็ร้อนเดียว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพี่น้องเลยเนาะช่วงนี้ก็ ร้อนหลายอยู่ทาง บ้านสาวบุญพี่น้องเลยฝนก็บ่ตกยากเถื่อมีแต่มืดๆครึมๆพี่น้อง โอเคพี่น้องพี่น้องเนาะเฮาได้มาฮอดแล้วเดี๋ยวสิเข้าไปทักทายสบายดีทั้งน้องอุทัยสกรพี่น้องเลย ได้มาฮอดเลยเนาะสิไปทักทายสบายดีทั้งน้องอุทัยสกรโอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาไป หับไปชมนำกันเลยว่าเฮือนซานของเพิ่นฮอดใสหรือว่า สร้างเพิ่นมาเฮ็ดบ่มื้อนี้เนาะพี่น้องโดย มิดอิ่มซิมพี่น้องเลยเนาะมาฮอดแล้วทางเฮือนน้องอุทัยเพิ่น เป็นจังใดล่ะ ไปใส่เบิดเด้ไปเยี่ยมยามเบิ่งก่อนสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดใสเนาะพี่น้อง เฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นพี่น้อง อืม อยากมาฮอดเฮือนฮอดซานน้องอุทัยเงียบพี่น้องเลยสิเข้าไปทักทายสบายดีทาง กัน
ฮ้อนเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีไหมตู้โดยพ่อตู้
สบายดีลูก อีหล่าเอาไปนะก็โหลดจันนะลูกออกไปไว้ทางไหน
โดยเนาะว้าว
เอาไปเลย
อันนี้ไปไว้ห้อง
บ่ได้มาหลายมื้อเลย
พอชบลงหันไว้
ว้า
ลายมือได้ยังบ่ได้เห็นมา
นะเงียบเหงาว่ะ
เงียบเหงาเลยว่ะ
โดย
เพราะว่าเราสิไปอั่นบรรทัดไทยแต่เราอยู่พุ่น
ว่าว่าจะไปยังวันทาน
โอ้ยสุพนว่า
ไปแห่พระขึ้น
โอ
อันพี่สังเพิ่นไปแห่บ้านแห่เมืองแม่บ่ให้ไปมื้อเช้านี่ไปพี่สัง
้ อื ม
บ่แม่นยามเขาแห่เขาแห่มากก็จังหวะนั่นเขาก็แม่ว่า
เอา คือบ่ไปรถ
ว่าว่าว่าให้ไปพี่สังแดดปานนี่
เนาะ ฮ้อนเนาะ
รถก็หลายเป็นได้มาน่ะมันยากกว่านี้
ถือหมวกถือกุ๊บแล้วอ่ะ
มันเป็นได้มาแต่มันยากเลยลูก
อืม โอ้กระปูโอ้กระปูไม่ได้ใช้นี่
ผู้ไทยพูดวานเนี่ยพาเพิ่นออกไปตายลูก
โอ้ สิเฮ็ดได้กินนี่
จังแล้วว่าที่ฉันนี่แหละ
โอ้ปิ้งตำ
วานนี่นะแม่ปิ้งตำพอดีสะกลุ่มเพิ่นมากินแม่ลูกกินแม่ลูกเพิ่นก็บ่กินน้ำเพิ่นนั่นแหละเพิ่น
บ่ อ๋อ โดย มามานี่ก็บ่มีหยังมาต้อนดอกพี่น้องเอ้ย หมักแตงอีกแล้วพอดีได้ตำกระปูนกับหมักแตง <laughs> ซื้อหมักแตงกับขนมแล้วมาไปต้อน เด็กน้อย <laughs> ใส่น้องลั่นไปโรงเรียนบ่
แต่เพิ่นมา
บ่ เพิ่นไปหลิ้น
บ่เพิ่นยังพักอยู่บ่
ฮัก
โดย
โอ
จักวันที่เท่าใด
วันพุธ
้
สิบเก้าบ่
วันพุธเข้าโรงเรียน
โอ้วันพุธเพิ่นบ่เพิ่นเข้า
แม่น
อ๋อ ป้าไปเรียนไปทรงพระได้ไปจักวัดเด้น้องอุทัยเนาะ
วัดเดียว
ในวัดเดียวหั่นแหล้วแม่บ่ให้ไปหลาย
บ่ ย่านรถเนาะ
อุ้ย
ขนาด
แม่
โตเพิ่นยังบ่แข็งบ่แห้งไปเพียงแม่ว่า
ไปวัดเดียวก็เพื่อสิแล้วหลายคน
บ่คนหลายบ่
เรียงแถวกัน
โอ้คนหลายเนาะเพราะว่ามันเป็นวัดใหญ่
เอากินดอกบูน
เป็นวัดใหญ่พี่น้องเลย ก็เลยอัน อ่าไปใช้สร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่มานี่
บ่ได้มา
เพิ่นบ่ได้มาดอกวันที่สิบเก้า
โอ้เพิ่นพัก โอ้เพิ่นพักปีใหม่เนาะมื้อฮื้อบ่วันที่สิบเก้า
แม่นแหละมื้อฮื้อวันที่สิบเก้ามื้อ้นี้สิบแปดบ่สิบเจ็ดเนาะ
โอ
สิบเจ็ด
วันนี้สิบเจ็ดอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
นั่นแหละ
เพิ่นพักชดเชยบ่
โอ้ยสดเชยเมาเพิ่นว่า
<laughs> สร้างชดเชย
สุเจ้าใครละบ่สุเจ้าเมาข่อยว่า
เออ
ข่อยนี่บ่ได้แม่นเมา
บ่
เบียร์เมาหยังข่อยเมาแดดว่ะเมาฮ้อน
เออ แม่นฮันเดดเนาะ แล้วก็บ่ได้มา
ฮ้อนบ่ตู้เจ้าโอ้ฮ้อนแล้วข่อยว่า
อืม ฮ้อนแน่ๆเนาะ
ฮ้อนแล้วจนข่อยเป็นวินบุญ
ฮ้อนหลายจน เมาเมาแดด เมาแดดหลาย
เราไปวัดมื้อนั้นเป็นวินหัว
เมื่อนั้นนะ
แดดก็แดด คนหลายก็คนหลาย
บ่
มาแล้วก็
แม่น
เฮ็ดสับงาบอยู่ โอ้ยเจ้าสุไปเด้อข่อยว่าบาทนี่
อืม
เจ้าอยู่โลด
คนหลาย
อืม
มาแล้วเพิ่นสิว่าวินข่อยว่าย่าย่าย่า
บ่
แต่ข่อยบ่ไปข่อยก็ยังวินแหล้ว
นั่นล่ะ แม่นแน่ฮ้อนซ้ำเนาะแม่ตุ
เอาเชิญว่าสิไปคือเขาเนาะ
แม่น
แข่งแดดไปไป ไปเพราะว่าไปส่งพระเพราะว่าแหน่กันเขาว่ะ
โอ้คนหลาย
มาเช้าเช้า
มื้อนี้ก็โอ้มื้อนี้เพิ่นแห่บ่ล่ะ
บ่แม่นติมื้อนี้
เออแม่นหยังซะมื้อนี้
มื้อนี้บ่หรือมื้ออื่นนี่แหละเพิ่นแห่นี่
อ๋อ
มื้อนี้ยันว่าวนเอาผ้าขึ้นแล้วบ่ได้แห่บ่
เอามื้อนี้มื้อพระขึ้นบ่
แม่นนะครับเพิ่นเอาขึ้นมื้อนี้
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นผ้าขึ้นมื้อนี้บ่ได้แห่แล้ว
มา อืม โดย นี่มักแตงพอดีแล้วล่างก่อนเด้อเฮียนว่ามันนั่นเด้
อืม ล่างหั่นแหละลูกเอ้ย
อืมแตงล่าง ตำกระปูกินกับแซ่บอยู่ได้
ตำกับพี่ซ้ำบ่ได้ใส่หมักพริกกินแซ่บ
ยังเจ็บอยู่บ่ปากอ่ะ
กินบ่ได้หมักเผ็ดนี่กินบ่ได้เลย
เออหน่วยเดียวก็บ่ได้บ่
บ่แต่เม็ดหนึ่งยังบ่ได้
โอ้
แนวเขากินเพียงเขาก็เบิ่งอยู่ ลองเบิ่งว่าบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดได้บัดเวลา
กินแล้วมันแสบเลยติ
แซ่บเขาโลดโอ้ยน้ำลายเฮ้ยยืดลูก
โอ้ โดย
เห็นบ่ไปเฮือนเสี่ยวบ่น่ะสุเพิ่นกินอันน่ะเบิ่งกูก็สิกินน้ำสูคำหนึ่งว่ะ
อืม
กินแล้วโอ้ยจังสัตว์เอาน้ำมาสู่เอาน้ำมาสู่ลูก
แต่มันแสบวีวีค่ะเลยปะ
แซ่บจินั่นโลดมันบ่แม่นว่ามันเผ็ดมันแสบ
อ๋อ โดย
แม่โอ้ยตายแล้วเป็นแบบนี้บ่ได้กินน้ำหมูแล้วมาเผ็ดนี่
อ๋อ เนาะ นับรวมโดนเติบแล้วบ่ค่ะเจ็บมาเนี่ย
โอ้ได้สองสามเดือนแล้วเด้แต่เจ็บมัน
อืมมันแม่นเจ็บปากธรรมดาอยู่บ่อันนี้
มันบ่แม่นเจ็บนะมัน ปากเฮาก็บ่ได้เปื่อยได้หยังไปว่ากินเผ็ดแล้วมันก็แสบ
เป็นน้ำมันเป็นน้ำเฮาบ่ลึกบ่
หรือว่าเป็นน้ำไปขุดเล็กนะกินตั้งแต่มาอันแจ่มะเผ็ดบ่
<laughs> บัดมาบ้านเนี่ยก็เลยอันนั้นบ่
บ่ บ่เป็นตัวทีบได้แม่ก็ได้
อ๋อ
เมื่อได้ก็กินแจ่มะเผ็ดเมื่อได้ก็กินแจ่มะเผ็ดเดี๋ยวมันเป็นน้ำนั่นบ่ว่าจะบดนั่นฉันเจ็บปาก
อืม อืม กัน
จังว่ากินแหละเม็ดหนึ่งก็ยังหูจักติดบ่วงก็ยังหูนะเนี่ยนี่เขานะเขาว่าบ่ได้เผ็ด
อืม
ข้านะมันพอเผ็ดบ่แหละมันเผ็ด
ข้าก็กินข้ากับเพชรอีก
เผ็ด
แสบเขาในลิ้นเลยนะติ
คิงกับเผ็ดอืม
อืม
โอ้ยบ่ได้กินดอกลูกเอ้ยแม่เนี่ย
เนาะยาดอกบ่บ่กินคือยามันกินยากก็ได้
กินบ่ได้เลย กินยากแล้วบ่กินนะว่ะบ่
เนาะบัดนี้กินยากกับลูกหลานก็คลำนำบ่
บ่แล้วเขาก็กินแต่เขาแม่ก็กินแต่แม่
เจ้าก็เฮ็ดตักหักโอ
เอออันนี้น่ะบ่ได้ชนแล้วกี่นั่นมีแนวกี่ก็นั่งตอนหนึ่งก็แล้ว
้ โอ้ แม่น
เฮาบ่ได้สอนเขาดอก
สำบายเนาะ เห็นแต่ในคลิปเพิ่นแล้วว่าไปก็เขาลาตรีเพิ่นเพิ่นนั่น ไปส่งพระส่งหยังเบิ่งอยู่หากบ่ได้ไปทางใดเฮามันยาก
ไปในใดบ่ลูกเอ
มันมันบ่มีผู้เอาลูกเอาเต้าว่าสิมาหาถ่าย
้ย
ลูกเราน้อยๆฮะ
คลิปก็ได้ ลูกเฮายังหาปีนึงบ่มีผู้อยู่
เออ
ความขี้ดื้อ
เด้
อันนี้นั่น ว่าสิไปเมื่อวานนี่แม่ว่าหยุดก็แจ้แม่ก็บ่ให้ใครออกโศใจโศอืมบ่ให้ไป
ย่านเนาะย่านรถเนาะ บางเทื่อเพิ่น
นางละตีน่ะชวนเลยแว่มแว่มแว่มบ่จะไปฟังความเขาลูกมันเป็นมาแล้วมันยาก
เพิ่นเพิ่นบ่ตำโตเวียนโตตามเพิ่นเพิ่นเนาะ
อ้าวโตนะบ่ คิดว่าเออเลี้ยวทางหน้านี่เจ้าบ่ได้ตำเขาแล้วบัดเขามาสู้ก้นโยกมันก็ไปทางใหม่เลยแม่ว่าแม่นบ่
แม่น <laughs>
นะ
เห็นหลายเลยได้
ดีแล้ว
เมื่อวานนี้สิบสองโมงกะ รถตามกัน
ฮะ
ทางเหนือ
แม่บ่ให้ไปแม่
สั่น
รถ
นะบ่
แล้ว
เก๋งกับรถจักรหมุนเบิดรถ
เรียบร้อย
คนน่ะจักยังจักบ่เห็นแต่รถหมุน
อยู่หม้องใด
จัก
เขาบ่ได้บอก
เออที่ว่าเขาลงในเฟซนั่นบ่
บ่ได้บอกรู้แต่ว่ารู้แต่ว่าทางแคมน้ำแคมน้ำจักแคมน้ำใช่ละ
คุณบ่แก่งกระเบาคุณบ่
น่าสิแม่นอยู่เขาเขาบ่บอกชื่อ
อืม
แม่ว่าเมื่อวานนี่ ดาตีโทรมาแต่เช้าว่าไปวันบรรทัดไปได้ได้ส่งแล้วก็ส่งอีกแม่ว่าไปจับเอาเสียมนี่ออกทงหน้าพุ่นนะแม่นี่ว่ะ
<laughs> กดกระปูนดิ
ไปขุดกระปูหาหน่อไม้พุ่นว่ะ
อ่าสบายดีเด้อพวกล่ะอย่างนั้นโดย ผักเนาะเพิ่นก็ผัก
ป้าเพิ่นไปหาเบิดสองคนสุเพิ่นและเสียมผุละดวงแม่ก็ไป
นึ่งกินให้เบิด
อืม
นั่งทาแล้วบาทนี่
นี่เด้นี่ก็ได้นี่ กิน
นั่งไปนั่งมาไปไปเห็นสลุกไม้นะในอันแคมห้องนะ
อืม
เดี๋ยวไปฮักเอาพอได้หมกสุเพิ่นกินคืน
โอ้
มกก็ได้สามมกน้อยดอก
หมกเข็ดหมอกกินเนาะ
ใครเอามานี่
สุเพิ่นบ่กิน
อืม
เออปะทิมหั่นละเป็ดเอาไปไว้ไว้
เอ้ามันออกแต่คุได้น่ะบ่
บ่ตายแล้วปะทิมให้เป็ดไป
อ๋อ ให้เป็ดนะ แซ่บอยู่ได้ตำกระปูก็ได้
อ่ะ แซ่บแม่ตำว่านี่ก็แซ่บมันใส่ว่าไปใส่ข้าว่ามันสิบ่เผ็ดเพราะว่าพริกหีบผ้าหีบผ้าอยู่
มันมัน เป็ดคือเก่า <laughs> อันนี้ล่างหมักเตงก็ตำแล้วก็ฟานฟานกินกับแซ่บอยู่
หยิบไปได้ก็ ลุยๆ เขาน่ะกินได้แล้วเขาเห็ดกินเองเขา
อืม คันว่าเพิ่นก็อันนั้นแล้วบ่ได้คันมาบัดนี้คือว่าสาบเลยเนาะ
บ้ามาด้วยระโบก
อืมโบกสาบ
คือว่าว่าสิโบก โบกแล้วมัน
อืม
โบกแล้วทาสีได้แล้วเพิ่นเพิ่นว่าจะปูกะโลเพิ่นว่าสร้างว่า
อืมจังว่าบ่
มันสิเปื้อนเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นสิโบกซะก่อน
เอาให้ได้จะซานทาสีก่อน
คันบ่ทาก่อนแล้วมันมันย่อยเด้ มันย่อยใส่กระเบื้อง
แม่น เพิ่นว่าทาสีแล้วเลยเอิ้นโบกแล้วแล้วก็ทาสีทาสีแล้วจึงมาทำ
สร้างอันนี้ฮะว่าเฮ็ดคักเนาะเฮ็ด
ไว้ไว้ค่ะ
ไวละเอียดก็ละเอียดได้งานเพิ่นน่ะเนาะ
นั่นแหละเพิ่นว่ายังมีอันงบมาตัวนั้นหั่น ก็บ่ได้เฮิงดอกเพิ่นว่าห้องน้องอุทัยค่ะ
อ๋อ อืม ที่ว่าพวกอันอิหยังนี่พอเบิดแล้วมีงบมาเบิดบ่ตากโลกะโลเพิ่นนี่
คงจะเพิ่นผัดพ้องกัน
จักยังบ่ได้ยิน
หาก
เรา
ว่า
แต่ว่า
ก็ยังบ่รู้
สิมีเลยติ
อืม บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
ของผักอันนี้ดิผักปีใหม่ดิ
อืมบ่ฮู้นำเพิ่นอันนี้ก็ปูนหยังก็พอเบิดแหล้วเนาะ
ยังบ่รู้ค่ะ
นั่นน่ะ
วันที่สิบเจ็ด
โอ้ยจะไปเอาน้ำให้เพิ่น
วันจันทร์
อืม
กินนะกว่าลูกเอ้ยอยากกินน้ำเลยนี่
ผู้ใดอยากน่ะ
เด้เพิ่นผู้น้อยอันนี้เด้นี่นี่
อันนั้นไปเอาน้ำให้กินแหน่เอ้ย
<laughs> อืมตัว
เอาไปให้เอามาให้กินแน่ว่าลูก
มันฮ้อนได้มาก็อยากกินน้ำคือกัน
ไปเอาน้ำให้มันกินแหน่
อยากกินน้ำอยากอาบน้ำอันนี้นะโอ
อ๋อ้
ย
ไว้ไว้
เป็นตุ่มเต็มเบิดกระโตน
ไว้เอาไปให้มันกินไปอาบน้ำมัน
เมื่อคืนนี่ให้
บ่น้ำเย็นให้มันกินให้เป็นไข้
ให้บ่กินข้าวลงมาเกลืออีกคืนนี้ค่ะ
นางลัน ก็คือกันกับเอื้อยเนาะ อืมคุณน่ะผู้ชายกับผมดกดก
เด็กสุหัดมาหลายเด้อ
เบิ่งเบิ่งดู
อามาสิเอามือเลี้ยง
เบิ่งดูเบิ่งดู
<laughs> แพงว่า
จะเบิ่งดูโผล่จะเบิ่งดู
เพลงมัน
อาบน้ำให้มันซุมื้อบ่
อาบอยู่อาบแล้วแล้วก็ไปเกือกขี้ดิน
อ๋อ
เป็นตุ่มในหมานะ
เอามันเปียกเด้ คันอาบให้ได้ต้องเซ็ตพร้อม มันเปียกแล้วมันก็สิติดๆๆๆมันก็ไป
เสร็จ
เออหมาอันนี้
แมบขี้
เรา
ขี้
นี่
อาบแล้วแล้วก็เสร็จพอดีมันอันนั้นของพงหนึ่งก็แล่นไปเกือกขี้ดินแล้วก็เปื้อนอีก
ดิน <laughs>
ว่าสิอาบให้ก็แล่นหนีบัดนี้
อืม มื้อได้เพิ่นเข้าโรงเรียนล่ะ
วันที่สิบเก้าคือกัน
แม่นบ่ อ๋อ ฮ้าฮ้อนอะลิ แล้วสิไปเลาะเบิ่งทางเฮือนเพิ่นก่อน ไปเลาะเบิ่งเฮือนงามก่อนเด้อ
โอ้โห
กินเนาะล่ะขนม กินขนมอันนี้แล้วมันจังบ่เป็นหวัด
เอออันนี้แล้วมันบ่หวานดอกมันเบิ่งเบิ่ง
มันบ่เป็นหวัดได้กินหยังหย่ำกินก๊อบๆแก๊บๆบ่เป็นหวัดเดี๋ยวเลาะเบิ่งทางเฮือนกันเด้อ
โดย
เอ้ยขออนุญาตเลาะทางเฮือนกัน
เดี๋ยวนี้
อืมเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โหเด้อ โอ้ เฮือนซานเพิ่น มีแต่ว่ารอสร้าง สร้างพักก่อนนะวันที่สิบเก้าพุ่นแหละ สร้างเพิ่นสิมาพี่น้องเนาะ อืม เด้อขออนุญาต ขออนุญาตขึ้นซองเบิ่งทางในก่อนเด้อ ขอก่อนเด้อเข้าเบิ่งทางในก่อนเด้อ โอ้ยคักกะลี ส่วงกะสูงงาม เพื่อนน้องอุทัยสูงคัก ทางนี้ก็ได้ หรือว่าคักเป็นกว้างห้องโล่ง ห้องใหญ่ เอาอย่างไว้ก็สำบาย อืมขออนุญาตเข้ามาทางในก่อนพี่น้องเอ้ย บานประตูหน้าต่างเพิ่นก็ใหญ่คักกะลี สร้างเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องวันนี้เนาะ เพิ่นพักปีใหม่นี่เพื่อเพิ่นกลับมากะ มาโบกพอดีพี่น้องเอ้ย มาโบกเรือมาฉาบเลยเนาะ อ้ากับพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะมาชมเบิ่ง ทางเฮือนน้องอุทัย เพิ่นเฮ็ดว่องไวทันใจพี่น้องเอ้ย ละละเอียดพร้อม สีมือบ่ธรรมดา เฮ็ดก็ไวอีก อืม คักอะไร เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งรอบๆทางนอกก่อนบาดนี้พี่น้องก่อนสิกลับเนาะ อืม เรือนของน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิพาเลาะรอบๆเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเพอ ทางประตูก็เป็นคนสะอาดพี่น้อง ปัดกวาดเฮือน ประตูประต่างประตูหน้าต่าง งาม อืม หน้าต่างเพิ่นก็ไม่อยู่ เฮือนสูงสูงคัก สร้างเพิ่นมาก็ถือว่ามาสาบเลยพี่น้องเนาะ อื้อฮ้อนแดดฮ้อนแดดอบอ้าวพี่น้องเลย เพิ่นซ่านของเพิ่น แม่พี่น้องเนาะเฮาก็เลาะเบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนอบอ้าว เลย เฮาก็ได้มาเลาะเยี่ยมยามทางเฮือนน้องอุทัยเพิ่น มันฮ้อนหลายพี่น้อง อ่า พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะก่อนสิจบคลิปก็ไปลาทางแม่ตู้และน้องอุทัยซะก่อน พ่อแม่พี่น้อง ในมื้อหน้าเฮาสิมาเล่นใหม่ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาส่ำนี้ซะก่อน อ่า เลยพี่น้อง
บุญแล้ว เอาเงิน
เลาะเบิ่งเลยสิลาครับเด้อแม่ตู้น้องอุทัยเด้อมื้อหน้ามาเล่นน้ำใหม่เด้อโดยสบายดีปีใหม่เด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ตู้ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
อ้าวลูก สบายดี โชคดี เดี๋ยวไปเพ่นใจนะเอาไม้ในแม่กินแน่
โดยเนาะครับก่อนพี่น้องเลย อ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปีใหม่ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามา เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะสุดท้ายนี่ก็มีแต่ ขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามสบุญตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายนี่สบุญกาขออวยพรอวยไส้ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนให้อายุมั่นขวัญยืนความ เจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะ นอนหลับก็ให้ได้เงินพันนอนพันก็ให้ได้เงินหมื่นเด้อ ตื่นมื้อเช้าก็ขอให้ได้เงินแสนเวนมือมาก็ได้แก้วมือสิมีมณีโสดโทษให้บ่ให้มาพานมานให้บ่ให้มาเบียดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ จะเดียดขี่จังไรขอบ่ให้เห็นเข็นไม่พ่ออันตรายอย่ามาผ่าเนาะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเต็มกระเป๋าซุ่มมือเจ้า ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสำหรับคลิปนี้สบุญลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี